สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะผมก็เป็นสงสัยครับ นะก็ผมก็จะมา จุดธูปขอเลขจะให้กับเพื่อนๆกันนะผมโดย การจุดธูปขอเลขในวันนี้ก็จะเป็นขุนแผน2องค์นี้นะครับ เห็นไหมครับเนาะ แผน2องค์นี้ซึ่งผมไปยืมของลุงสมศักดิ์มานะผมนะ ที่หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมขุนแผนมีพิมพ์นู้นพิมพ์นี้ มีพิมพ์รากผักชีหรือเปล่านะก็นี่เลยผมไปขอยืมลุงเข้ามา2องค์ นะครับซึ่งลุงสองนี้ครับลุงก็เตรียมตัวเอาไปประกวดนะครับผมนะ ผมก็เลยไปขอยืมลุงมาก่อนนะครับก่อนที่เขาจะไปประกวด นะครับก็ยังมีเวลาอยู่ผมก็เลยไปขอยืมมานะก็เอามา ไหนๆก็ยืมมาแล้วก็เลยมาขอเลขให้เพื่อนได้ชม มาขอเลขนะครับเลขมงคลนะครับให้เพื่อนได้เอาไปใช้งานกันเนาะก็ พอดีผมไม่ค่อยมีเวลาก็เลยรีบจัดโต๊ะแบบเร็วๆนะครับเนาะเพราะเวลามีน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาจุดเลยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนะ ผมจะจุดทีละดอกนะ ดอกทางซ้ายนี่จะเป็นขององค์เนื้อขาวลมบอลเนาะ เราจะจุดทีละดอก เอาอย่าบอกนะแก๊สหมด เอาแล้วไงเนี่ยเพื่อนๆดูดิ แก๊ส ไฟแช็กจะหมดแล้ว เอามันจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวนะ ขอบารมีหลวงปู่ทิมครับช่วยประทานโชคลาภเป็นตัวเลข2ตัวตรงๆนะครับ <laughs> ผ่านรูปดอกนี้ให้กับเพื่อนๆที่ได้ชมอยู่ด้วยเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่เขา อธิษฐานกับหลวงปู่แล้วเขาอยากจะบูชาหลวงปู่แล้วให้เขาได้มีทุนสักก้อนหนึ่งนะครับเอามาใช้หนี้ใช้สินหรือว่าจะ ใช้ตามกิจกรรมของเขาก็แล้วแต่เราขอให้หลวงปู่ทิมนะช่วย บารมีหลวงปู่ทิมนะช่วยนะทำให้เขาได้มีโชคลาภกันในเป็นตัวเลขสัก2ตัวนะหลวงปู่ นะให้ได้เลขมงคลสัก2ตัวนะให้เขาได้ไปใช้งานกันเนาะ สวัสดีครับ อ่ะอันนี้ขององค์ทางซ้ายเนาะผมจุด อ่ะองค์นี้เดี๋ยวจุดกระทูบนี่ดีกว่าเพราะแก๊สในปืนหมดละ บางทีผมก็รีบนะก็เลยบางทีก็พูดติดขัดมั่งเนาะก็ต้องขออภัยพอดีเพิ่งเลิกงานมา กลัวเพื่อนๆจะไม่ได้เลขมงคลกันนะลองมาจุดขอดูแล้วกันเพราะว่าผมไปยืมพระลุงแกมาเนาะ ก็หวังว่าพระสององค์นี้ครับท่าน ผมพากุมารในองค์นี้เขาจะช่วย ให้เพื่อนที่ได้ดูอยู่นะอาจจะมีแบบดวงสมพงษ์อะไรประมาณนี้เนาะเห็นตัวเลขนะครับนะก็คือ ตาใครตามันเหมือนเดิมว่าผม ตาใครมองเห็นเลขอะไรก็ลองไปเสี่ยงดวงกันดูนะเผื่อจะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะ ขอบารมีหลวงปู่ทิมและพ่อพายกุมารที่สิงสถิตอยู่ในพระ ขุนแผนทั้งสององค์นี้นะช่วยประทานโชคลาภเป็นตัวเลขสัก2ตัวนะครับตรงๆผ่านธูปดอกนี้ให้กับเพื่อนๆที่ได้ชมอยู่ด้วยเนาะให้เขาได้มีทุนสักก้อนหนึ่งเอาไปปลดหนี้ปลดสินเอาไปทำกิจกรรมภายในครอบครัวของเขาแล้วกันเนาะ สาธุมา โอเค อ่ะผมจุดไว้นี่ วันนี้มันรีบทำก็เลยอาจจะกระทั่งกระแท่นมั่งธูปนี้ดอกนี้ดับละแล้วจุดใหม่ โอเคมา เอาละครับ ในวันนี้ผมเซตกล้องมารีบจัดก็เลยเซตกล้องแค่ตัวเดียวเนาะ เวลามีน้อยผมก็จะมานั่งโม้เหมือนเดิมนะ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ ชอบฟังผมโม้ ก็ฟังได้นะผมนะใครที่ไม่ชอบก็สกิปข้ามเลยครับผมนะไปดูตอนท้ายเลยเดี๋ยวผมจะเอาเลขแล้วก็ลงเป็นตัวเลขที่เห็นจากในธูปเนาะก็ไปลงไว้ในท้ายคลิปเพื่อนท่านไหนที่ดูเป็นตัดเป็นก็ลองเอาไปตัดดูเนาะ ซึ่งคราวก่อนที่ผมจุดไว้ก่อนปีใหม่ก็เฉียดนะผมได้แค่เฉียด ตัดผมก็ตัดสลับตัวไปมันตัดผิดตัวไป <laughs> ก็เลยเฉียดไปหน่อยเดียวเองนะก็ไม่ได้โชค ไม่ได้โชคใหญ่ แต่ ปีที่แล้วนะผมก็ลองมานับนั่งนับไล่ดูที่ถูกหวยมาเนาะก็จะมี ถูกหวยไทยนะถูกหวยฮานอย แล้วก็หวยลาวนะผมนะก็รวมๆแล้ว12 งวดนะผม12 งวดนะปีแล้วก็ถือว่า โอเคนะก็คือตั้งแต่บูชาหลวงพ่อทิมมานี่ผมโดนบ่อยนะโดนบ่อย นะครับก็เมียมาจุดเงี้ยแล้วเมียก็มาดูนะแฟนก็มาดูแล้วก็เขาก็เอาไปซื้อหวยฮานอยซื้อหวยลาว โดนนะผมโดน ครับแต่ว่าหวยเวียดนามนี่มีทุกวันนะผมแล้วก็ บางทีไอ้อย่างเงี้ยมันจะเป็นการเสพติดการซื้อเสี่ยงดวงเนาะมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ ก็เอาหวยไทยดีกว่าเนาะผมว่าครับ สักเดือนละ2 ครั้งมันก็โอเคไงพอดีพอดีไม่เสพติดจนเกินไปเนาะ โอเค รายละเอียดของพระที่ผมมาขอเลขให้เพื่อนๆ2องค์นี้นะเนี่ยนะที่เพื่อนเห็นนี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนได้ชมกันว่า ความสวยความคมมันเป็นยังไงเนาะ การเก็บการอะไรเงี้ยนะก็ค่อนข้างจะคมสวยเลยนะสมบูรณ์นะครับผมนะเพราะลุงแกคัดมาแล้วนะครับองค์นี้ ที่อยู่ในปี๊บของแกบนบ้านแกนะแกคัดมาเพื่อที่จะไปประกวดที่กรุงเทพนะครับผมนะ ใครที่เป็น FC ลุงนะหรืออยากจะไปเจอลุงอยากไปดูกัน ก็ไป ตามไปดูได้ที่กรุงเทพนะที่อะไร ห้องสแตมทองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะที่ไหนนะเห็นลุงแกบอกว่าที่สแตมทองที่กรุงเทพนะเห็นเขาย้ายมาเพราะว่าไปจัดที่อื่นแล้วมันรถจอดยากเนาะแต่ว่าไอ้ที่ศูนย์สแตมทองมันจอดง่ายที่จอดรถมันเยอะ นะครับก็ลองไปหาข้อมูลดูหรือ ลองไปถามไลน์ไปถามใครที่มีเบอร์ลุงก็ลองโทรไปถามดูได้เนาะ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับ รากผักชีนะครับของทั้งสององค์นี้เกี่ยวกับพิมพ์ทรงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว ผมจะมาทำให้คลิปหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่า ความสวยงามของพระนะครับว่านะความสวยงามของมวลสารนะครับซึ่งเราจะบูชาก็เป็นผงพายกุมารนะ ก็เราจะไม่บูชาตำหนินะครับผมนะ <laughs> ตำหนิมันแค่ส่วนประกอบนะครับมันแค่ส่วนประกอบเพราะว่าในสมัยก่อนเนาะก็ เพื่อนก็น่าจะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีเทคโนโลยี อะไรทันสมัยนะผมนะมันไม่เหมือน สมัยนี้นะครับพระผงพระเหรียญก็ใช้เครื่องไฮดรอลิกปั๊มหมดนะครับสมัยก่อนนี่พระผงเนี่ยเขาจะใช้เครื่องกระตุกมือ เพื่อนๆไหนลองนึกออกไหมก็ เขาเรียกเป็นเครื่องแบบเป็นบล็อกเหล็กเนี่ยนะทำมันมาขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ไปวางแล้วจะมีเครื่องกระตุกกระแทกใช้ผ้าหรือใช้อะไรกระตุกอะไรเงี้ย มันไม่เหมือน พระเหรียญคือกระตุกไม่ไหวก็ต้องใช้โรงงานนะต้องไปจ้างโรงงานทำเนี่ยให้เขาเป็นคนใช้ไฮดรอลิกปั๊ม แต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นนะมันก็อาจจะปั๊มออกมาแล้วมันก็อาจจะไม่สวยงามนะการแกะบล็อก อะไรพวกเวลามีดแกะสลักเงี้ยเวลาเขาเก็บงานอะไรเงี้ยมันก็จะสู้สมัยนี้ไม่ได้เพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันแทบจะเขาเรียกอะไรมันไม่คมเหมือนสมัยนี้นะในสมัยนี้มันใช้ CNC นะผมนะ เวลาทำพระออกมามันถึงโอ้สวยงามนะ คือเรื่อง เขาเรียกอะไรเรื่องธรรมชาติของพระเหรียญ ในยุคต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผม ถ้ามีเวลาผมจะหาข้อมูลมาทำให้เพื่อนได้ชมกันเนาะว่าความแตกต่างมันแบบไหน เราจะสังเกตแบบไหนว่าพระยุคก่อนยุคใหม่มันเป็นยังไงนะ ซึ่งผมที่จริงเคยทำไปคลิปแล้วนะแต่ว่ามันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะก็มีเวลาหาข้อมูลน้อยมากก็เลยไม่ค่อยละเอียดแต่ก็ยังทำไว้อยู่นะมีอยู่คลิปหนึ่งนะก็ลองไปย้อนดู เป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวมีเวลาผมจะทำให้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วยังไม่ได้ติดตามผมก็ฝากกดติดตามหน่อยนะช่องผมนี่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นช่องเดียวนะที่ กล้า หาข้อมูลมาหักล้างทุกอย่างแล้วนะหลักๆข้อมูลผมจะมาจากเรื่องบางค่ายผมนะจะ มาจากเรื่องบางค่ายแล้วผมคิดว่า กลุ่มเรื่องบางค่ายเนี่ยเขามีข้อมูลที่แน่นอนแล้วเขาเป็นข้อมูลที่จริงนะผมนะเพราะว่าเขาหามาจากคนพื้นที่เลยนะไปสืบไปค้นมานะ พวกบรรณาจารย์ต่างๆนี่เขาต้องเสียค่าน้ำมันเสียค่าลงค่าเหล้าเท่าไหร่นะเพื่อที่จะไปสืบค้นข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึก ละเอียดอะไรอย่างเงี้ยไปกดติดตามกลุ่มเรื่องบรรค่ายเลยผมบอกเลยว่าท่านได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายนะมีข้อมูลให้ท่านอ่าน บางเรื่องที่ท่านอาจจะสงสัยถ้าท่านก็ไปอ่านดูปุ๊บท่านจะรู้เลยทันทีว่า อ๋อนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่เชื่อนะ พอไปลองดูหลักฐานข้อมูลที่เขาเอามาเสนอนะผมบอกเลยว่ามันหักล้างได้ทุกอย่างนะหักล้างทุกอย่างแล้วเป็นเรื่องจริงนะครับไม่ได้เมคอะไรขึ้นมาหมดนะครับนะ ไม่แต่งนิทานเหมือนที่ใครๆเขาว่ากันนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขยับกล้องไปใกล้ๆกับ ธูปเลขธูปมาให้เพื่อนได้ชมกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะขยับไปอีกนิด อันนี้มันเป็นเลนส์ macro นะมันก็จะซูมได้ใกล้หน่อยนะครับเนาะ นะครับขออนุญาต เดี๋ยวผมให้มันระนาบเท่ากันมันจะได้มองเห็นทั้งสองอัน เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสนิดนะ อ้าวเอาเดี๋ยวนะ ผมโฟกัสฝั่งซ้ายก่อนเดี๋ยวขยับกล้องอีกนิดนึง โอเค นี่นะครับ ผมพยายามโฟกัส ให้ได้ใกล้ที่สุดแล้วเนาะ ก็ ทุกท่านก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะว่าเห็นเลขอะไรเนาะ ซึ่งอย่างเหมือนเดิมครับผมก็จะบอกว่าหลวงปู่ท่านอ่ะท่านจะ ถ้าเราไม่ลำบากจริงนะท่านก็จะไม่แบบว่าให้เราตรงๆแบบเป๊ะๆนะเหมือนคราวก่อนนู้น นะท่านก็จะช่วยให้พอได้ค่าขนมค่าอะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับ ลองวิเคราะห์ดูนะครับลองมองดูว่าเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไร ดูเป็นตัดเป็นก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับให้คนที่เขายังดูไม่เป็นให้เขาได้ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับเผื่อใครที่มาดูคลิปแล้วอธิษฐานบูชาหลวงปู่ทิมเนี่ยแล้วได้โชคได้ลาภเงี้ย มันก็จะเป็นดวงให้เขาทำให้เขาได้ เขาเรียกอะไรให้เขาแบบ ได้เจอสิ่งที่มันน่าให้เขาอยากจะบูชาอะไรเงี้ยประมาณนั้น ตอนนี้มาครึ่งดอกแล้วเนาะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับเพราะว่าผมรีบนะไม่มีเวลา ถ้ามีเวลาผมก็อยากจะทำจัดไฟให้มันดีกว่านี้เนาะจัดสถานที่จัดพื้นที่ให้มันดีนะเวลาถ่ายมามันจะได้สวยหน่อยเนาะ แต่นี่มันรีบจริงๆนะผมมีเวลาน้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปตั้งตัดต่ออีกแล้วนะ ต้องไปนั่งตัดต่อคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอีก ก็ ในระหว่างนี้ก็ฟังผมโม้ต่ออีกนิดนึงจะจบละ ผมพยายามจะโฟกัส ให้ได้นะ นี่ ไม่ต้องห่วงแล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนไหนที่มองไม่เห็นนะ ผมก็จะพยายามมองให้เห็นว่าเป็นเลขอะไรแล้วผมก็จะเอาไป เขียนไว้ใน ท้ายคลิปนะเพื่อนก็ลองไปดูท้ายคลิปเนาะ ว่าเห็นเป็นเลขอะไรแล้วเพื่อนก็เอาไปตัดกันเองแล้วกันเนาะ ซึ่งผมก็บอกเลยว่ามันก็เฉียดทุกครั้งนะแต่ว่าถ้าเราตัดเป็นนะ คราวก่อนที่ว่ามันมีผมให้ที่ผมเห็นนะ ก็จะมีอะไร27อะไรแล้วก็มี379เนาะ ผมก็ไปตัดผิดไปไงก็เลยไม่ผ่านผิดไปตัวเดียวเอง <laughs> ก็เลยอดไป แต่ผมรู้สึกว่าคราวนี้ เลขมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าจัดแสงไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จัดแสงจัดพื้นที่ในนั่นไม่ดีเท่าไหร่มันก็เลย เห็นไม่ค่อยชัดเนาะ ก็เดี๋ยวพอธูปหมดแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปซูมโฟกัสให้ทีละดอกนะว่าเป็นเลขอะไรเนาะ ถ้าที่ผมสังเกตนะธูป ทางฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะธูปฝั่งนี้นะ ข้างบนนี้จะเป็นเลขเหมือนคล้ายๆจะเลข3หรือไงนี่ นะครับ เพื่อนๆเราเห็นไหมเห็นเหมือนผมไหม น่าจะเป็นเลข3นะ ไม่แน่ใจเลข3มันเลข0หรือเปล่า ส่วนทางดอกทางขวานี่ คล้ายๆจะเห็นเลข9ตัวเล็กตัวหนึ่งนะ แต่มันก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ เห็นเลข9ตัวหนึ่งนะ เพื่อนๆลองดูเอาแล้วกันเนาะก็ผมคิดว่าโอ้โห ธูปมันไม่ค่อยดีมันเลยไม่ชัดเลยเนี่ย <laughs> เลขเลิกหายหมดเลย นะครับน่าจะเก็บไว้นานจัดนะธูปอันนี้ผมโอ้โหซื้อมาตั้งเท่าไหร่4 ปี 5 ปีซื้อมาเป็นกิโลอ่ะ นะครับซื้อมาเป็นกิโลเลยมันตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วแหละ ก็จุดมาทุกงวดแหละครับผม แต่ดูแล้วก็พอเห็นอยู่นะ เอาละผมว่าทางซ้ายนี่ จะเห็นเป็นเลข3 4แล้วมั้งเนี่ยเหมือน3 4เลยเนี่ย ทางฝั่งขวานี่ผมที่รู้ผมเห็นเลข6ตัวแล้ว เพื่อนๆสังเกตดูดีนะทางขวาเห็นปะ เห็นปะจะถ้าตัวเล็กๆนะจะมีเลข6เนาะ เพื่อนสังเกตนะผมไม่รู้นะแต่ผมเห็นเลข6นะ เพื่อนท่านไหนที่นั่นก็ลองวิเคราะห์ดูนะว่าขุนแผนทางขวากับทางซ้ายเขาให้เลขอะไร นะครับใครชอบองค์ไหนก็ลองไปเสี่ยงทางองค์นั้นเนาะ รูปผมก็ขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าความสวยงามเป็นยังไงนะเดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับ พิมพ์อะไรเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปเนาะก็เพื่อนๆก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบ ก็ลองทักมาได้นะผมนะทักมาได้ลุงแค่แบ่งนะ ทักมาหาผมก็ได้ถ้าทักหาลุงแล้วลุงเขาไม่ว่างก็ทักมาหาผมนะ แต่ผมจัดการให้นะถ่ายรูปส่งให้เรียบร้อยนะครับนะ แต่ถ้าทักอยากไปทักหาลุงก็ได้ไม่เป็นไรครับผมนะทักมาหาลุงได้เลยนะลุงแก ถ้าลุงแกว่างแกก็จะตอบให้ตลอดแหละพอดีคนโทรหาแกเยอะนะแกไม่ค่อยว่าง เพราะวันหนึ่งโอ้โหมีคนโทรไปให้แกดูพระดูอะไรให้อย่างเงี้ยทั้งวันนะครับทั้งวัน ก็เป็นธรรมดาเนาะก็ลุงแกถ่ายหลวงปู่แล้วก็แกโอ้ แกแบบว่าสะสมมานานนะสะสมมานานตั้งแต่แก ยังเป็นแบบวัยก็เรียกอะไรวัยหนุ่มอะวัยตอนเป็นรับราชการอยู่เนาะ สะสมมานานหลายปี นะครับในสมัยก่อน มีคนแต่ว่าเก๊ว่าเก๊กันแกเก็บเรียบหมดแหละนะ ใครว่าเก๊แกกวาดหมดแผงอ่ะมาสมัยก่อนแล้วมันไม่แพงอ่ะ นะครับ ในสมัยก่อนนี่องค์ไม่กี่ร้อยเองนะ ที่แกลุงแกเคยบอกว่าเท่าไหร่เอง120 บาท80 บาทยังมีสมัยก่อน <laughs> นะมีคนก็ว่าพอเขามีแต่คนเชื่อเซียนห้างไง พอไปเจอพระอย่างเงี้ยบอกชาวบ้านเขาบอกว่าไม่จริงไม่มันไม่แท้อะไรเงี้ยลุงแกกวาดหมดเลยนะตามที่แกเล่านะ แกก็ส่งมาแล้วแกก็จะมีแบบให้ลูกน้องเนี่ยของแกไปหาตามบ้านอะไรเงี้ยนะไปช่วยใครมีแบ่งจะปล่อยอะไรก็ได้แล้วแกก็ให้ลูกน้องแกนั่นจัดการให้ก็สะสมมาเรื่อยเนาะ แล้วพระลุงแกแต่ละองค์นี่สวยๆทั้งนั้นดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็คนที่เอาไปใช้นะหลายคนที่ เขาเรียกอะไรเอาไปใช้แล้วเจอประสบการณ์เลยก็มีนะผมนะบางคน เอาไปใช้ก็อาจจะยังไม่เจอก็มีนะผมนะก็อาจจะเป็นที่ ใจของเขาอาจจะยังเชื่อไม่ 100% นะครับส่วนคนที่เชื่อ 100% ก็ไปปุ๊บนี่บางคนเอาไปแล้วเอามาคืนก็มีนะผมบอกไม่ไหวแรงเกินนอนไม่ได้เลยก็มีนะต้องเอามาคืนนะผมต้องเอามาคืนบางทีเขาอาจจะ บูชาแบบไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้เนาะ ก็โดนเล่นผมเองยังเคยโดนเลยผมเคยเมื่อก่อนถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆผมจะรู้ว่าผมเคยลองของ นะสุดท้ายต้องไปขอเข้ามาที่วัดเลยครับผมนะ ไปถ่ายถวายสังฆทานขอเข้ามาที่วัดเลยถึงจะนอนได้มาก่อนเนี่ยนะ โดนแบบว่ามาเล่นที่หัวเลยอะนะครับ นะพ่อพายกุมารนี่มาวิ่งกระโดดเล่นเต้นบนหัวนอนเลยนะครับสุดท้ายต้องไปขอเข้ามาที่วัดเลยนะครับโอเค มาเดี๋ยวผมจะโฟกัสไปใกล้อีกทีหนึ่งนะ ให้เพื่อนได้เห็นกันชัดเลยนะเดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง เริ่มจากองค์ทางซ้ายก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวนับนะ นี่ครับ นี่ จากทางซ้ายนะเพื่อนๆ ผมว่าเลขมันไม่ค่อยชัดนะเหมือนเขาหลวงพ่อพายจะไม่ให้หรือเปล่า นะครับเหมือนพ่อพายจะยังไม่ให้นะเพราะว่า ผมมาเอาบูชานี่ผมไม่ได้จุดธูปบอกเลยว่าให้เข้าบ้านอะไรเงี้ยเนาะ ก็ยืมมาถ่ายเฉยๆนะไม่ได้จุดธูปตามระเบียบตามประเพณี ปกติถ้าจะเอาพระอะไรเข้าบ้านมาบูชาเราต้องจุดธูป ในที่โล่งแจ้งนะ16 ดอกเนาะก็ แล้วก็เรียกพ่อพายกุมารเข้ามาในอยู่ในบ้านนะคอย มาเขาเรียกสิงสถิตในบ้านนี้เนาะอะไรประมาณนี้นะในการอัญเชิญพระเข้าบ้านอะไรประมาณนี้ แต่นี่ผมก็เอามาวางนะครับ ยืมลุงแกมาแล้วเอามาวางแล้วก็ถ่ายทำให้เพื่อนได้เลยได้ชมกันเลย นะครับอ่ะมาวิเคราะห์เลขกันก็ ที่เห็นนี่ก็ผมคิดว่า มันเหมือนกับเลข3กับเลข4หรือเปล่านะข้างบนเลข3ข้างล่างเลข4นะ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเนาะตามที่ผมเห็นนะผมก็เห็นประมาณนี้ก็ ไม่3ก็4 2ตัวเนี่ยกลางๆข้างล่างไม่มีแล้วข้างล่างไม่เห็น นะ ผมขอ2ตัวหลวงปู่ให้2ตัวจริงๆหลวงปู่จะแถมให้สักตัวก็ไม่ได้นะมาดูข้างขวากัน มาองค์ข้างขวาให้เลขอะไรเพื่อนดูอ่ะ ปุ๊บเดี๋ยวผมโฟกัสอีกที เอาโฟกัสหลุด เดี๋ยวนะมาละ เพื่อนๆเห็นเลขอะไรครับ ที่แน่ๆผมเห็นเลข6ตัวนะ เพื่อนอาจจะสังเกตไหมตรงเลข6อ่ะมันจะอยู่ทางขวากลางๆอ่ะ เนาะผมเห็นเลข6ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเหมือนกับข้างล่าง จะเป็นเลข1หรือเลข7ไม่แน่ใจครับที่ผมเห็นนะ แต่ผมเห็นเลข6ตัวเดียวอีกข้างล่างมันเห็นครึ่งตัว เพื่อนสังเกตไหม ตรงด้านขวาตรงกลางธูปเห็นปะ ที่มันเหมือนทางซ้ายมันจะมีขีดอยู่ขีดหนึ่งอะแล้วก็มาจะเป็นเลข6เลย นะ เดี๋ยว ถ้าเกิด เมื่อกี้ผมคล้ายๆแบบตรงหัวกลมๆเหมือนปะ มันอาจจะเป็นเลข9ก็ได้เนาะ ใช่ เดี๋ยวนะผมหาอะไรชี้เพื่อนก่อน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ผมขออนุญาตแล้วกันเอา เหล็กนี่ชี้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆดูนะเห็นไหมนี่นะ ตรงเนี้ยหัวจะเป็นเลข6เนาะเนี่ยเห็นปะ ตรงนี้เป็นขีดมางี้นี่จะเป็นเลข6ตรงเนี้ย มันมีขีดลงมานี่แล้วมันหายไปครึ่งหนึ่งแต่มันหัวมันใช้หัวเดียวกับเลข6เลยใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นเลข9นะเพื่อนๆสังเกตไหมมันมีขีดสั้นๆนิดนึงเห็นปะ เนี่ยผมหลอกธูปอันนี้ผมเห็นเป็นเลข9นะ6กับ9นะธูปทางขวาเนี่ยทางขวาผมเห็นเป็น6กับ9นะครับเพื่อนๆทางซ้ายนี่ผมรู้สึกจะเห็นเป็นเลข3 4นะ เนาะ ทางขวา6 9ข้างซ้าย3 4ผมถอยกล้องมาหน่อย เดี๋ยวผมโฟกัสนิดนึง ต้องขออภัยนะพอดีเวลามันมีน้อยครับเวลาทำตั้งกล้องอะไรมันก็จะอย่างเงี้ยจะลำบากนิดนึง แต่ก็โอเคนะผมว่าคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมองเห็น กันบ้างนะผมแล้วก็ขอ2ตัวให้2ตัวจริงๆ เพื่อนๆเชื่อผมว่าล่ะเนี่ยผมอธิษฐานนะขอ2ตัวเนี่ย หลวงปู่ท่านให้2ตัวจริงๆไหมธูปละ2ดอก ธูปละ2ตัว2ตัว เห็นไหมครับก็คือเนี่ยเขาให้แบบเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องลองไปวิเคราะห์ ไปลองบวกลบดูเอากันว่า ตามที่มัน มีเขาเรียกอะไรนะลุงเขาไล่ให้ฟังอยู่ทีนึงงวดที่แล้วที่ว่าข้างบนออก196อ่ะ ที่ลุงเขาไล่ที่ลุงเขาทำคลิปออกมาแล้วผมก็ไปดูลุงแกอยู่นะแกบอกว่า มีคนเขามานี่ไงเขามาแล้วเขา มาบูชาลุงไปนะมาจองไว้ก่อนยังไม่ได้บูชา เขาบอกเขาอธิษฐานมาขอให้โดนหวยอะไรเงี้ยเขาก็ ไม่รู้เขานึกยังไงเขานึกถึงอายุหลวงปู่เนาะ96แล้วก็อีกอย่างเขาก็เห็นว่าหลวงปู่เป็นที่หนึ่งในระยองเนาะเขาก็เลยเป็น196 ก็เลยโดนเป็นหลายแสนเลยมั้งนะเห็นว่าโดนเป็นแสนเลยนะ ก็จะมาบูชาพระที่เขาจองไว้เนาะลุงเขาทำคลิปเล่าให้ฟังก็เพื่อนก็ลองไปดูคลิปลุงอะไรเนาะบางทีลุงเขาทำคลิปไว้กับหลานเขาทำให้เนาะ ส่วนคลิปผมนะก็ เหมือนเดิมว่าผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาเลขไปลงไว้ตรงท้ายคลิปให้เพื่อนๆท่านไหนที่ เพิ่งเข้ามาดูก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปได้เลยนะก็เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้ว่า ของดอกซ้ายดอกขวาเลขอะไรเนาะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามช่องผมไปหน่อยเนาะช่องผมก็จะมีแบบนี้แหละมีการเสี่ยงดวงมีการขอเลขนะครับ ส่วนใครจะมองเห็นเป็นเลขอะไรนะครับใคร ดูเป็นดูแม่นใครตัดเป็นก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้หน่อยนะครับถ้าเกิดกลัวเลขมันจะเคลื่อนก็ไม่เป็นไรผมไม่ว่าอะไร <laughs> นะครับผมก็ไม่ว่านะถ้าถือว่าเป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดของท่านแล้วกันนะไม่เป็นไรนะ ก็ใครไม่กล้าคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรลองเอาไปเสี่ยงดวงดู ถ้าโดนรางวัลใหญ่โดนมีโชคลาภอะไรก็นะเข้ามาทักทายมาพูดคุยกันได้นะผมว่า มานะแค่มากดไลค์ให้ผมก็ดีใจแล้วกดไลค์ช่องผมให้ผมก็ดีใจละ
The touch of yours
โอเคคลิปนี้ผม โมเยอะผมไปแล้วสวัสดีครับ
is what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to read your book, but it's too complicated. And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater. I'm gonna try to feel the heat in the cold. You're making it harder.